อำนาจขนาดนี้ เครือข่ายองคาพยพกลไกสามานเต็มไปหมดขนาดนี้ งบประมาณมหาศาลขนาดนี้แต่กลับมีสติปัญญาทำประเทศได้ตกต่ำดำดิ่งทำให้คนไทยหมดอนาคตอย่างนี้ท่านหมดเครดิตแล้ว ผมอยากจะซื้อถังให้ท่านใส่มาทำงานจริงๆและอย่าคิดเลอะเทอะฮะวันนี้ไม่ยอมตอบนะครับว่าจะป้องกันการรัฐประหารยังไงผมต้องเตือนท่านว่าอย่าคิดเลอะเทอะลิอ่านที่จะไปสมคบคิดก่อการกบฏทำรัฐประหาร อีกนะเพราะท่านมีประสบการณ์มาก่อนนะ มันหมดเวลาของพลเอกประยุทธ์แล้วครับ อย่าดื้อฮะ ทำตัวไล่ไม่ไปลาดไม่ลง ลอยเหลืองๆงงๆอยู่อย่างนั้น ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ที่วันนี้บ้านเมืองเป็นทุรยศ ประชาชนเดือดร้อนอยู่ทุกหัวระแหง ท่านนายกรัฐมนตรีท่านคงสงสัยครับว่าทำไมท่านถึงเป็นที่น่ารังเกียจขนาดนี้ขนาดนักเรียนนักศึกษาอายุ 14 ถึง 22 ปียังพาเลทกันมาร่วมชุมนุมขับไล่ท่านอยู่ทั่วประเทศ นักเรียนนักศึกษาเหล่านี้ครับเขารู้เรื่องฮะและเขาเกิดทันด้วยนะครับเขารู้เรื่องการชุมนุม ของคนรุ่นก่อนที่ผูกผ้าลายธงชาติออกไปเป่านกหวีด บางคนพ่อแม่พาพวกเขาไปชุมนุมด้วย และรูปใน Facebook ก็เตือนใจเขาอยู่ทุกปี การชุมนุมในครั้งนั้นครับเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่านำมาซึ่งการก่อกบฏทำรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนั้นครับพ่อแม่บอกกับเขาว่า ลุงตู่เข้ามากอบกู้ประเทศ ลุงตู่เข้ามาปฏิรูปประเทศ ในวัยนั้นเขาไม่รู้หรอกครับว่าปฏิรูปประเทศเนี่ยความหมายมันเป็นอย่างไรอย่างละเอียด แต่เขาก็คาดหวังครับว่าประเทศนี้จะพัฒนาขึ้นจะมีอนาคตที่ดีให้กับพวกเขา นักเรียนนักศึกษาในวัยนี้ ในวันนี้พวกเขาต้องเติบโตขึ้นมากับการยัดเยียดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เขาต้องทนฟังเพลงคืนความสุข ทนฟังเนื้อเพลงเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานซ้ำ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 รายการคืนความสุขที่ขโมยเวลาการดูการ์ตูนของเขา ไปทุกๆสัปดาห์ เขาร้องไห้ผิดหวัง แต่สิ่งที่เขาทำได้ก็คือการปิดทีวี และนั่นทำให้เขาได้เรียนรู้และซึมซับแหล่งบันเทิงและความรู้ต่างๆผ่านโลกอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียแทน พวกเขา ยังต้องเติบโตมากับระบบการศึกษา ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตามไปยัดเยียดให้กับพวกเขาถึงโรงเรียน ต้องเรียนวิชาสุขศึกษาที่สอนให้พวกเขาเหยียดคนที่มีเพศวิถีต่างจากเพศกำเนิดถูกภาคทัณฑ์ เหมือนกับคนมีความผิดเป็นตัวประหลาดที่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม ต้องเจอกับหนังสือเรียนภาษาพาที เรื่องของเกี้ยวใจแตกที่ตีตาโทษไปที่ทุกอย่างโทษทุกอย่างไปที่ผู้หญิง เคลิบกับลูก ที่สอนประวัติศาสตร์ด้านเดียวให้เขาเหยียดชนชาติอื่นและวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยที่มีเนื้อหาอวยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจนพวกเขาแทบจะอาเจียนออกมาทุกวัน ยิ่งยัดเยียดพวกเขาก็ยิ่งค้นหาความรู้ด้วยตัวเองครับท่านประธาน จนพวกเขารู้หมดแล้วครับว่า รัฐประหารปี57เป็นยังไงปี49เป็นยังไงพฤษภาธมิฬ35เป็นยังไง6ตุลา19เป็นยังไง14ตุลา16เป็นยังไง เขาอ่านหนังสือของอาจารย์ธงชัยวินิจกูล ผมไม่แปลกใจครับที่พวกเขารู้เท่าทันและไม่ตกเป็นเหยื่อผังล้มเจ้ากำมะลอ2020ที่มั่วโยงไปถึง Netflix เพราะพวกเขารู้จักกับผังล้มเจ้า ลวงโลกเมื่อ10 ปีก่อนที่ไปสารภาพกลางศาลว่ามั่วมโนขึ้นมาเอง นอกจากการเรียนที่ยัดเยียดพวกเขาแล้วระบบการศึกษาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังใช้อำนาจนิยมกดขี่พวกเขาในโรงเรียนอีก จนวันนี้ฝีมันแตกแล้วครับท่านประธาน ทั้งการก้อนผมตัดผมแหว่งลงโทษด้วยการทารุณกรรมต่างๆพูดเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตีตาประจาน ทั้งที่โลกเปลี่ยนไปแล้ว แต่คุณครูบางท่านกลับอธิบายพวกเขาว่า ทำไมสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็ผ่านมาได้ ต้องให้เขายอมรับชะตากรรมที่สวนกับโลกใบนี้เหรอฮะท่านประธาน บางโรงเรียนยังมีการบังคับให้เขาหมอบกราบเคารพครูบนลานซีเมนต์ร้อนๆคิดเหรอฮะว่าวิธีการกดให้เขายอมซีโรราบแบบนี้จะทำให้เขารักให้เขาศรัทธาครูของเขา นี่มันยุคสมัยไหนกันแล้วครับ พอนักเรียนออกมาใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองด้วยการผูกโบขาวแบบที่ผมผูกอยู่เนี่ย ชูกระดาษเปล่าชู3 นิ้ว ซึ่งเป็นการกระทำที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญทั้งสิ้น
ประท้วงครับท่านประธานครับ ประท้วงครับ
เชิญครับ
เชิญเลยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมสายันยุติธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ เมื่อกี้สมาชิกกำลังอภิปรายว่า ชู3 นิ้วครับ ผมว่าเป็นการอภิปรายแบบ วกวนซ้ำซากแล้วก็ใส่ร้ายรัฐบาลนะครับ ให้ท่านประธานวินิจฉัยหน่อยครับ
ก็ใส่ร้ายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ก็อภิปรายเพื่อตามมาตรา 152 นะครับโดยหลักแล้วก็ เป็นการซักถามรัฐบาลแล้วก็ให้คำแนะนำแต่อย่างที่เราเห็นกันอยู่ตลอดมาก็เหมือนไม่ไว้วางใจ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้การชูกี่นิ้วก็ไม่ได้ผิดอะไรครับ เชิญต่อ
นักเรียนกลับถูกคุณครูคุกคามด้วยความรุนแรงครับท่านประธานคาดโทษว่าจะไล่ออกกดคะแนนให้สอบตกตัดทุนการศึกษา และพยายามไล่ให้เด็กออกไปทำกิจกรรมนอกโรงเรียนเพื่อหมายให้ตำรวจดำเนินคดีและมันก็เกิดขึ้นจริงๆในวันนี้ที่ราชบุรีมีเด็กมัธยมถูกแจ้งความดำเนินคดีในที่สุด เป็นจุดที่ตกต่ำที่สุดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณครูเหล่านี้มักจะอ้างว่าโรงเรียนต้องมีความเป็นกลางแต่พอนักเรียนไปคุยรูปใน Facebook ดูครูที่เตือนเขาในวันนี้ในวันนั้นในปี56กับผูกผ้าลายธงชาติห้อยนกหวีดไปบูชาการชัตดาวน์กรุงเทพแม้แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษารัฐมนตรีช่วยก็ออกไปเป่านกหวีดรัฐมนตรีศึกษานี่ตัวดีเลยไปเป่าไล่คนกลางห้างไม่สนใจว่าคนอื่นจะเดือดร้อน ทำไมกิจกรรมวันนั้นทำได้วันนี้สุภาพเรียบร้อยกว่าทำไม่ได้ นี่คือคำถามที่อยู่ในใจเขาครับท่านประธาน และเหตุสำคัญที่นักเรียนนักศึกษาต้อง ออกมาไล่พลเอกประยุทธ์และทนไม่ได้ต่อไปก็คือพวกเขาถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลอกลวง เพราะบ้านเมืองที่เขาเห็นในวันนี้มันไม่เหมือนมันไม่ดีอย่างที่พวกเขาถูกบอกเมื่อ6 ปีก่อนมีแต่การปฏิรูปจอมปลอมที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มอภิสิทธิชนซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำทำให้โอกาสในอนาคตของพวกเขาดับสูญลง รัฐธรรมนูญ 60 ที่บิดเบี้ยว นาฬิกายืมเพื่อนไม่ผิด มีผลสอบมีแต่กระดาษเปล่าสุดท้ายยืมใช้คงรูปขณะที่อดีตปลัดกระทรวงคมนาคมครับยืมรถใช้ผิดติดคุก ผลสอบโต๊ะจีนระดมทุนที่เขาสงสัยว่าบริษัทขาดทุนรับประโยชน์จากภาครัฐรับงานจากภาครัฐที่มาของเงินเป็นยังไงผลสอบกกต.ออกมาว่าไม่ใช่บริษัทต่างด้าวไม่ผิด นายกบางทีก็สับสนครับท่านประธานนะบางทีเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบางทีไม่เป็น นโยบายหาเสียงที่หลอกลวงค่าแรงขั้นต่ำ400ถึง425ปริญญาตรี 20,000 จบอาชีวะ 18,000 ที่ไม่ใช่แค่ทำไม่ได้นะฮะแต่เขาไม่เห็นถึงความพยายามจะทำเลย และเขาต้องมายอมรับกับการขนแป้งไปต่างประเทศ3 กิโล การสรรหา คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนที่บอกว่าสนช.เก่าเป็นไม่ได้แต่ขณะที่การสรรหาปปช.บอกว่าเป็นได้ ต้องเจอกับการเมืองฟอนเฟะซึ่งพวกท่านรู้ดีกับระบบชนักปักหลังพอใครไม่ยอมทำตามเป็นไงฮะขุดคดีขึ้นมาขู่คดีฟุตซอลที่โคราชเป็นยังไงฮะ มีการบอกว่าฮะจะมีการปรับครม.เดี๋ยวจะเจอ after shock ครับท่านประธานสุดท้ายช็อกจริงๆวันรุ่งขึ้นคดีภรรยาขึ้นมาเลย แต่พอยอมสยบทุกอย่างก็ถูกกลบไว้เหมือนเดิม เด็กๆเขารู้ฮะ ต้องเจอกับสว250ที่พร้อมทำงานรับใช้พลเอกประยุทธ์อย่างซื่อสัตย์ พอมาเจอโควิดกับการบังคับใช้พรกฉุกเฉินแบบอมตะนิรันดร์การ ที่รัฐบาลสามารถลิดรอนสิทธิเสรีภาพประชาชนยังไงก็ได้โดยไม่ต้องรับผิด พวกเขาต้องทนเห็นพ่อแม่ของเขาในวัยกลางคนที่ควรจะมีชีวิตอย่างมั่นคงทุกข์ยากฮะ หลายครอบครัวพ่อแม่ตกงานค้าขายขาดทุนต้องเจอกับภาพพ่อแม่เขาแอบร้องไห้ เครียดกับปัญหาหนี้สิน รายได้ชักหน้าไม่ถึงหลัง พ่อแม่หลายคนจำใจต้องให้ลูกหยุดเรียน ทั้งที่เคยตั้งใจว่าอยากจะส่งให้ลูกเรียนสูงที่สุดเท่าที่เขาอยากเรียน นี่ฮะคือความทุกข์จริงๆที่พลเอกประยุทธ์สร้างขึ้น นักเรียนนักศึกษาคาดหวังว่านายกของเขาที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะใช้งบประมาณในการแก้ปัญหาปากท้องพยุงการจ้างงานช่วยเหลือพ่อแม่พวกเขา แต่สิ่งที่เขาเห็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำอะไร เอาเงินกู้เอาเงินภาษีของพวกเขาไปซื้ออาวุธเรือดำน้ำเครื่องบิน VIP ยานเกาะล้อยางสไตรเกอร์ส่งทหารไปฝึกฮาวายและก็ติดโควิดกลับมาไม่เคยสำเนียกถอดบทเรียนในกรณีสนามมวยลุมพินีเลย ปฏิรูปกองทัพปากบอกว่าจะทำให้เสร็จภายใน90วันหลังจากเหตุการณ์ยิงโคราชสะเทือนขวัญประชาชนทั่วประเทศสุดท้ายก็เป็นเพียงคำโกหกหลอกลวงไม่สมชายชาติทหารแถมยังมั่นหน้า กลับกล้ามาด่าประชาชนว่าชังชาติให้มันเจ็บช้ำน้ำใจกันอีก ในขณะที่พวกเขามองไปรอบตัว กับการใช้งบประมาณอย่างนี้ รถเมล์ที่เขาขึ้นอยู่ทุกวันยังเก่าอนาถามาตั้งแต่พฤษภาธมิฬปี 35ต่างจังหวัดรถรอบเมืองที่หวานเย็น ทุกวันนี้ก็หวานอมขมกลืนเหมือนเดิม งบอาหารกลางวันก็ยังอยู่ที่20 บาทต่อหัวต่อวัน ตั้งแต่ปี 2556 และปี 2020 นี่แสบที่สุดเขาคาดหวังว่าจะได้นั่งรถไฟความเร็วสูงแต่กลับได้ยานเกาะล้อยางกับเครื่องบิน VIP มาเป็นของปลอบใจ และยังต้องรอไปเรื่อยๆนะจนกว่าถนนลูกรังจะหมดไปจากประเทศนี้ อย่างนี้เขาเรียกร้องบ้างได้ไหมฮะอยากได้เรือดำน้ำทำคลองแสนแสบให้สะอาดก่อนสิ เขาเรียกร้องได้ไหม พอนักเรียนนักศึกษาออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคืนอนาคตที่ปล้นพวกเขาไปคืนนิติรัฐให้กับประเทศ พลเอกประยุทธ์ ทำยังไงฮะ ตำเจ้าหน้าที่ตำรวจกับใช้มาตรา116ยัดข้อหาพวกเขาแบบรัวๆไม่ต้องอ้างว่าทำตามกฎหมายนะครับเพราะถ้าเมื่อย้อนไปเมื่อปี 5657 นักศึกษาที่ผูกผ้าลายธงชาติเป่านกหวีดไม่เคยถูกยัดข้อหา116แบบกระจัดกระจายอย่างนี้ ยิ่งล่าสุดกรณีของทนายอานนท์กับคุณไม้พานุพงศ์ยิ่งชัดเจน วันที่3จับเขาไปขังวันที่7ตำรวจไปขอให้ปล่อยตัวโดยอ้างว่าสอบพอแล้วผมถามฮะ วันที่4ถึง7เป็นวันหยุดราชการและเป็นวันหยุดยาวสอบอะไรสอบใคร ไม่ได้สอบอะไรเลย แสดงว่าสอบพอมาตั้งแต่แรกแล้วแต่อยากจะจับเขาขังอย่างนั้นแหละอยากจะสร้างเงื่อนไขให้เขาลุงลังอย่างนั้นแหละ พอนักเรียนเขากล้าหาญที่จะพูดถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในสังคมที่เป็นฝุ่นใต้พรมอย่างกรณีของอาชีพขายบริการ sex worker ก็ปรากฏว่ามีขบวนการ IO ที่น่าจะเป็นผู้ใหญ่หัวงอกแล้วนะ ไปใส่ร้ายพวกเขาว่าอยากจะเป็นโสเภณีอยากจะขายบริการทางเพศ จนผมงงฮะวันนี้ตกลงเด็กหรือผู้ใหญ่ใครกันแน่ที่มีวุฒิภาวะในการถกเถียงมากกว่ากัน เราจะเอาสังคมแบบนี้แหละครับที่ไปตรวจย่านสถานบริการแล้วบอกไม่พบการค้าประเวณีเลยไม่พบสลากการไม่พบสลากขายเกินราคาไม่พบรถเมล์ควันดำไม่พบบ่อนการพนันเลยแต่อยู่ดีก็มีการยิงตุ้มตามกันที่พระราม3แถมยังมีการใส่ร้ายว่าเขาไปปั่นแฮชแท็กจากนอกประเทศเด็กเขาก็ขำจนแทบจะฟันหลุดว่าผู้ใหญ่ที่ไปกล่าวหาเขาไม่รู้จัก VPN หรือไงฮะทำไมล้าหลังกะละมังขึ้นสนิมแบบนี้ ประเทศในวันนี้แทบไม่เหลืออนาคตให้กับพวกเขาให้เขาได้ฝันอีกแล้ว แม้แต่คำพูดสวยหรูก็ยังไม่มีรุ่นผมฮะตอนเรียนมหาวิทยาลัย ในปี 2538 ผมยังมีคำว่าเสือตัวที่ 5ผมมีคำว่านิกส์ ประเทศอุตสาหกรรมใหม่ให้ผมได้ฝัน ในปี 2545 ยังมีคำว่าดีทรอยต์แห่งเอเชียศูนย์กลางยานยนต์ของทวีปให้ผมได้คาดหวัง หลังวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 ยังมี SME ตีแตก แต่วันนี้ตีแตกหมดแล้วฮะแตกหมดแล้ว จนมาถึงยุคนี้ปี 59 มีคำว่าสตาร์ทอัพมาลวงๆสุดท้ายวันนี้ประเทศไทยยังไม่มีสตาร์ทอัพใดที่ประสบความสำเร็จเป็นยูนิคอร์นมีมูลค่าธุรกิจเกิน 1,000 ล้านเหรียญเลย ในขณะที่ประเทศอื่นๆในอาเซียนเขามีกันหมดแล้ว Traveloka ของอินโดนีเซีย Grab ของมาเลเซีย ฟิลิปปินส์สิงคโปร์เวียดนามมีหมด ส่วนประเทศไทยธุรกิจยักษ์ใหญ่ขนาดนั้นจะวนเวียนอยู่กับสิงสาราสัตว์ทั้งสิ้นสิงโตเอ่ยเสือดาวเอ่ยไก่เอ่ยช้างเอ่ย นี่มันสะท้อนว่าอะไรฮะ มันสะท้อนว่าระบบอภิสิทธิชนมันเกาะกินประเทศนี้หมดแล้ว เครือข่ายอุปถัมภ์เท่านั้นที่จะทำให้คนรวยได้ และมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่บริษัทเล็กๆจะลืมตาอ้าปากคนที่มีไอเดียคนที่มีความฝันจะประสบความสำเร็จในประเทศนี้ได้และประเทศนี้กำลังจะแข่งกับใครไม่ได้ร่วมมือกับใครใครเขาก็ไม่อยากจะร่วมมือ นี่คือขีดความสามารถของประเทศที่ลดต่ำลงไปเรื่อยๆและทำอนาคตของพวกเขาดับสูญลง ทำไมเขาต้องทนกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีทั้งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ชื่อปรีดีทนนายกรัฐมนตรีคนนี้ได้แค่ 20 วัน ทำไมฮะ ทำไมวันนี้พวกเขาในวัย 20 ปีต้องทน มองตาปริบๆให้กลุ่มอภิสิทธิชนสูบกินประเทศนี้ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติไปอีก 20 ปี แล้วพวกเขาจะต้องกลายเป็นคนในวัยกลางคนอายุ 40 แบบผมเนี่ยในอนาคต และอยู่แบบสิ้นหวัง และต้องกลายเป็นคนแก่ที่ไม่มีเงินและตายจากโลกนี้ไปบนแผ่นดินที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่วันยังค่ำชั่วนาตาปี มันไม่ยุติธรรมสำหรับพวกเขาเลยนี่ฮะเขาถึงต้องออกมาทวงอนาคตของพวกเขา วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมขออนุญาตแนะนำ ให้ยอมรับความจริงและออกจากมุมที่มืดบอดของเผด็จการ ไม่ใช่ว่าพอใครรายงานที่ไม่ชอบใจทั้งที่เป็นข้อเท็จจริงก็ฟังแบบขอไปทีอ้างว่าฟังแต่ไม่ใส่ใจ แสดงความกระฟัดกระเฟียด จนคนรอบข้างสุดท้ายต้องรายงานแต่ข่าวอวยเอาเฉพาะข่าวดีมาบอกให้ฟัง แล้วนายกก็สะกดจิตตัวเองซ้ำๆว่าฉันยังเป็นนายกสุดที่รักของประชาชนฉันบริหารเก่งบริหารดีฉันสมศักดิ์ศรีกับการเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของประเทศไทย วันนี้ฮะ ถ้าท่านนายกไปเดินตลาดและยอมเปิดใจยอมรับความจริงบ้างท่านคือนายกรัฐมนตรีที่ขี้เหร่และน่ารังเกียจที่สุดของประเทศไทยแล้วที่ประชาชนเขาอยากจะยกป้ายด่าปาสีปาไข่วันนี้ตามม็อบไปดูฮะเขามีรูปจำลองนายกให้ซ้อมปาสีปาไข่ทุกคนหวังว่าสักวันจะได้ปาของจริงสักที และในเร็ววันนี้ไม่ต้องถามเขาว่าจะปาหรือไม่ถามดีกว่าว่าจะปาเมื่อไหร่ดีกว่า และเลิกด้วยนะฮะท่านนายกประยุทธ์ต้องเลิกคิดว่าการเป็นโจรกบฏในปี57นี่เป็นฮีโร่นะ เป็นบุญเป็นคุณกับประเทศนี้ เท่าที่ดูบ้านเมืองที่เป็นอยู่ในตอนนี้สารรูปทุกวันนี้ควรจะเรียกว่าเป็นทรราชก่อกรรมทำเข็ญเสียมากกว่า แล้วก็เลิกเชื่อฮะ ว่าการเคลื่อนไหวของนักเรียนนักศึกษาที่มี ในวันนี้มีคนอยู่เบื้องหลังมีท่อน้ำเลี้ยง นี่คือความคิดที่เก่าที่สุดแล้ว การชุมนุมที่เกิดขึ้นตั้งแต่ระดับมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยกระจายไปทั่วประเทศแบบนี้ ต่างกลุ่มต่างอิสระกันอย่างนี้ จะมีท่อน้ำเลี้ยงได้ไงฮะ พวกเขานะถ้าอุปมาเนี่ยนักเรียนนักศึกษาเหมือนกับเขานอนหงายฮะแล้วยอมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากดให้จมอยู่ในน้ำคำมานานถึง6 ปีเศษ พวกผมก็บงการอะไรเขาไม่ได้ฮะ พรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบไป ก็เป็นเพียงแค่ลำไม้ไผ่เล็กๆที่พวกเขาใช้คาบหายใจอยู่ใต้น้ำคำที่พอจะหายใจได้บ้าง แต่พอลำไม้ไผ่นั้นถูกดึงออกไป ใครจะยอมสำลักน้ำคำตายฮะเขาก็ต้องตะเกียกตะกายขึ้นมาและเมื่อเขาได้มีโอกาสสูดเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปแล้วต่อให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคืนลำไม้ไผ่ลำนั้นให้เขาอีกกี่ลำเขาก็จะไม่ยอมกลับไปอยู่ในใต้น้ำคำอีกต่อไปอีกแล้ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกข้อหนึ่งที่ผมต้องแนะนำก็คือต้องเลิกเสพติดมัวเมากับกลไกสามาน ต่อให้ยุบพรรคอีกกี่ครั้งไล่คนที่คิดต่างออกนอกประเทศไปให้หมดเลย คิดเหรอครับว่าประชาชนในวันนี้เขาจะยอมให้ท่านกดขี่ จะยอมให้ท่านได้คุกคามต่อไปท่านคิดว่าท่านจะปิดหูปิดตาประชาชนในโลกใบนี้ได้เหรอฮะ โลกใบนี้วันนี้มีอินเทอร์เน็ตมีโซเชียลมีเดียมีเว็บไซต์มี marketplace อยู่เต็มไปหมด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมต้องเตือนจริงๆและแนะนำจากใจ ท่านต้องสำนึกตัวได้แล้ว ว่าตัวเองเป็นนายกมาเกือบ7 ปี มีอำนาจเผด็จการอย่างมาตรา 44 เป็นรัฐบาลที่ใช้พรกฉุกเฉินครอบคลุมทั่วประเทศนานที่สุดเป็นประวัติการณ์ มีสว250และองค์กรที่เผด็จการตั้งขึ้นมา คอยทำงานรับใช้ให้อยู่เหนือกฎหมายมีบิดา แห่งการยกเว้นคอยอุ้มสมอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ใช้งบประมาณไปมหาศาลกว่า20ล้านล้านบาท ซึ่งเงินก้อนนี้มหาศาลขนาดไหนครับท่านประธาน ถ้าเอามาแจกคนไทยเลยนะ67ล้านคนจะได้คนละ 300,000 บาท ถ้าให้คนไทยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามารถให้ถูกได้ถึง3,300,000 คนทำให้คนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้ถึง3ล้านกว่าคนนะครับท่านประธาน ส่งเด็กเรียนตั้งแต่ประถมจนถึงจบปริญญาตรีได้ถึง10ล้านคน อำนาจขนาดนี้ เครือข่ายองคาพยพกลไกสามานเต็มไปหมดขนาดนี้ งบประมาณมหาศาลขนาดนี้แต่กลับมีสติปัญญาทำประเทศได้ตกต่ำดำดิ่งทำให้คนไทยหมดอนาคตอย่างนี้ท่านหมดเครดิตแล้ว ผมอยากจะซื้อถังให้ท่านใส่มาทำงานจริงๆและอย่าคิดเลอะเทอะฮะวันนี้ไม่ยอมตอบนะครับว่าจะป้องกันการรัฐประหารยังไงผมต้องเตือนท่านว่าอย่าคิดเลอะเทอะลิอ่านที่จะไปสมคบคิดก่อการกบฏทำรัฐประหาร อีกนะเพราะท่านมีประสบการณ์มาก่อนนะ มันหมดเวลาของพลเอกประยุทธ์แล้วครับ อย่าดื้อฮะ ทำตัวไล่ไม่ไปลาดไม่ลง ลอยเหลืองๆงงๆอยู่อย่างนั้น มัน6 ปีแล้วนะคุณสิ่งมีชีวิต ออกไปเถอะครับ บ้านเมืองนี้จะได้เจริญกับเขาสักที ออกไปเถอะครับ อย่าอยู่เป็นกาลากินีของแผ่นดินนี้อีกเลย ออกไปเถอะครับทำไมฮะต้องอยู่เป็นกาลีบ้านกาลีเมืองต่อไปหรือไง
คุณโรจน์ฮะใช้คำที่มันรุนแรงไปนะครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับผมครับเตือนด้วยความหวังดีฮะ
ครับ ออกไปเถอะครับ ให้ประเทศนี้ มีฟ้าสีทองผ่องอำไพ ให้ประชาชนได้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน เผด็จการจะได้พินาศ และประชาราษฎร์จะได้เจริญขอบพระคุณครับท่านประธาน